สวัสดีครับวันนี้มีสินเชื่อ <coughs> มาแนะนำนะครับหรือว่าเครดิตพร้อมใช้นะครับที่แม็คโครนะครับท่านผู้ชม ใครที่อยาก ไปซื้อสินค้านะครับกับแม็คโครนะครับนี้เรามีสินเชื่อตัวนี้ให้นะครับ สำหรับ กู้เงินกับแม็คโครนะครับ อนุมัติไวพร้อมใช้จ่ายได้ทันทีนะครับ ผ่อนชำระ3เดือนดอกเบี้ย 1.6% ต่อเดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยนานสูงสุด45วันนะครับ ระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับวันที่บันทึกรายการนะครับ และวันครบกำหนดชำระเงิน โดยอัตราดอกเบี้ย 20% ต่อปีนะครับแบบลดต้นลดดอกนะครับท่านผู้ชม คุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ บุคคลธรรมดานะครับสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ อายุผู้สมัคร 20 ปีบริบูรณ์ถึงอายุ 65 ปีนะครับ ประกอบธุรกิจประเภทร้านค้าโชห่วยนะครับโรงแรมขนาดเล็กร้านอาหาร รับจัดเลี้ยงหรือบริการนะครับ เป็นสมาชิกแม็คโครอย่างน้อย1ปีนะครับและมียอดใช้จ่ายที่แม็คโครสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ขั้นตอน <coughs> นะครับขั้นตอนการลงทะเบียนสมัคร ขอสินเชื่อเครดิตพร้อมใช้เบื้องต้นนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องมีแอป True Money Wallet นะครับท่านผู้ชม นะครับเบื้องต้นนะครับ ก็พอเข้าไปที่แอป True Money แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ เครดิตพร้อมใช้นะครับ เข้า True Money Wallet แล้วนะครับ เลือกเครดิตพร้อมใช้นะครับนี่ที่ผมทำลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็เลือกเครดิตพร้อมใช้นะครับเงื่อนไข เอกสารประกอบการสมัครเดี๋ยวก็จะพูดทีหลังนะครับก็ แล้วก็เครดิตพร้อมใช้นะครับบริการสินเชื่อจากธนาคาร ไทยเครดิตนะครับสำหรับผู้ประกอบการเพื่อซื้อสินค้าที่แม็คโครนะครับ จุดให้บริการที่เคาน์เตอร์ True Center ณ แม็คโครนะครับมีอยู่ในห้างแม็คโครอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ ขั้นตอนที่2นะครับคือกดสมัครนะครับ ที่ตรงสีฟ้าด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ พอสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมกรอกข้อมูลนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ13หลักนะครับ แล้วก็กรุณากดยอมรับเงื่อนไขนะครับอ่านข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ กรอกเลขที่สมาชิกแม็คโครให้ครบถ้วนนะครับ ก็จะมีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เลขที่บัตรสมาชิกของแม็คโครนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นสมาชิกของแม็คโครไม่น้อยกว่า1ปีนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับยื่นหลักฐานสมัครสินเชื่อภายในวันที่30กันยายนนะครับ นำบัตรประชาชนและบัตรแม็คโครนะครับ ยื่นกับพนักงานธนาคารไทยเครดิตนะครับที่ บูธสินเชื่อธนาคารประจำอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ทีนี้ขั้นตอนลงทะเบียนสมัครขอสินเชื่อเครดิตพร้อมใช้เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ก็ เงินยอดเงินก็จะขึ้น <coughs> อนุมัติให้ท่านผู้ชมก็สามารถนะครับกดชำระสินค้าที่แม็คโครได้นะครับ ก็จะมีในแอปนะครับชำระสินเชื่อคืนธนาคารตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้เงื่อนไขเอกสารประกอบการสมัครนะครับ แล้วก็สอบถามสินเชื่อแม็คโครเครดิตพร้อมใช้ได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารไทยเครดิตนะครับ เพื่อรายย่อยโทร 026975333 หรือว่า www.thaicrbank นะครับ .com นะครับ สอบถามปัญหาการใช้แอปพลิเคชันที่ศูนย์บริการลูกค้า True Money โทร 1240 นะครับต่อ 3 นะครับ ส่วนคุณสมบัติแล้วก็กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะครับก็คือ อายุ 20 ปีถึง 65 ปีนะครับผู้ประกอบธุรกิจประเภทร้านค้าโชห่วยโรงแรมขนาดเล็กร้านอาหารร้าน รับจัดเลี้ยงหรือบริการเป็นสมาชิกแม็คโครอย่างน้อย 1 ปีและมียอดค่าใช้จ่ายที่แม็คโครสม่ำเสมอนะครับใครสนใจก็สมัครได้ที่แม็คโครทุกสาขานะครับ หรือ ไปที่แอป True Money Wallet ก่อนนะครับ แล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยาก นำเงินตัวนี้มาหมุนเวียนเพื่อซื้อสินค้านะครับชำระสินค้าไปหมุนเวียน ในการทำธุรกิจนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ